Hytarott สวัสดีค่ะวันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ทั้งหลายประจำปักแรกตุลาคม 1-15 ตุลาคมความรักคนโสดคนมีคู่คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนทั้งหลายนะคะชาวราศีสิงห์ปักแรกตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชาวราศีสิงห์ทั้งหลายให้ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมของท่านหน่อยเนาะว่าช่วงนี้นะคะ 1-15 ตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานรวมของชาวราศีสิงห์คนโสดเด็กถือเหรียญ ขอโทษทีค่ะเด็กถือถ้วย ราชินีถือเหรียญ เด็กถือดาบค่ะช่วงนี้มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่เลือกที่จะเก็บเอาไว้นะคะเลือกที่จะไม่พูดมีปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวการงานความรักเอ่ยก็ตามตอนนี้ในขณะเดียวกันคุณเองก็ได้รับโอกาสค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนในที่นี้อาจจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะหรือว่าได้รับมอบหมายอะไรบางอย่างใหม่อยู่ยังเป็นช่วงที่ยังไม่กล้าที่จะเลือกที่จะไปโฟกัสอย่างอื่นตอนนี้โฟกัสแต่ความมั่นคงความสำคัญหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมายมาอยู่ในช่วงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนกับคุณเองก็ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้สักเท่าไหร่ในชีวิตนะช่วงนี้มีปัญหาเยอะหน่อยนะคะชาวราศีสิงห์แต่เลือกที่จะเก็บไว้ไม่สามารถที่จะอธิบายให้กับใครฟังได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เรายังพอเก็บไว้ได้อยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะมีคนเริ่มเข้ามาบ้างแล้วนะชาวราศีสิงห์คนโสดทั้งหลายมีคนเริ่มเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณบ้างแล้วแต่ดูคุณยังไม่ได้พร้อมสักเท่าไหร่นะคะยังไม่ได้พร้อมยังรู้สึกว่าไม่ใช่แต่ความรู้สึกดีๆก็มีให้กับคนคนนั้นนะแต่ตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจอะไรขนาดนั้นกลัวการมีความรักอยู่คนที่เข้ามาเป็นคนที่คุยแล้วถูกคออยู่พอสมควรนะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนที่คุยแล้วถูกคออยู่พอสมควรคนที่เรารู้สึกดีแหละรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าตรงสเปคทุกๆอย่างแต่ยังไม่กล้าเปิดใจสักเท่าไหร่ตอนนี้ขอโฟกัสตัวเองก่อนนะคะจนคนคนนั้นอาจจะมองว่าคุณเนี่ยชาวราศีสิงห์คนโสดทั้งหลายเนี่ยใส่ใจแต่ตัวเองมากเกินไปไหมโฟกัสแต่ตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าหลายๆคนก็อาจจะมองคุณเข้ามาว่าคุณเนี่ยไม่กล้าเปิดใจนะคะแต่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเราเองอาจจะผ่านความผิดหวังเราเองอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาค่อนข้างเยอะมันก็เป็นช่วงที่จะต้องเรียนรู้กันไปก่อนนะคะเปิดใจเรียนรู้ได้ไม่เสียหายนะคนที่เข้ามาก็ยังเป็นคนที่นิ่งๆอยู่เหมือนกับเรานะคะเราก็จะสัมผัสได้บ้างแหละว่าบางครั้งบางทีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็หายบางทีเราก็ไม่รู้ว่าสถานะความสัมพันธ์จะต้องเป็นยังไงนะคะสถานะความสัมพันธ์จะต้องเป็นแบบไหน อารมณ์เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังโสดอยู่นะ ก็สรุปว่าคนโสดเนี่ยไม่ได้โสดสนิทนะคะกำลังจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณ เข้ามาแบบสม่ำเสมอด้วย แต่แค่ยังไม่มีความชัดเจนเท่านั้น แล้วตัวคุณเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้น ยังรู้สึกว่าดีแหละรู้สึกว่าเข้ากันได้ คุณเองอาจจะผ่านเรื่องราวความผิดหวังมาก่อนด้วยไหม ผ่านความอกหักเจอกับปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามา มันเลยยังมีความผิดหวังหลายๆเรื่องอยู่ ยังไม่พร้อมนะคะในที่จะเปิดใจกับใครในช่วงนี้แบบจริงจัง พร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะคุยไม่ได้ปิดกั้นขนาดนั้น แต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังจริงใจอะไรในตอนนี้ ยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็มีบ้างทบทวนเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต บางครั้งนะคะ เวลานอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีการคิดหนักเป็นมากขึ้นกว่าปกติในช่วง 1-15 ตุลาคมนี้ ทบทวนเรื่องราวในอดีตมากขึ้นกว่าปกติในที่ผ่านๆมา พยายาม protect พยายามควบคุมตัวเองปกป้องตัวเองมากขึ้น ไม่อยากที่จะต้องเสียใจนะคะ อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ คนโสดก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มีคนเข้ามานะ เป็นคนคุยที่รู้สึกถูกคอถูกใจด้วยแหละ แต่ยังไม่กล้าที่จะเลือกเดินออกมาจากความโสด ยังอยากที่จะปกป้องตัวเองอยู่ในความโสดนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็นความโสดที่เราสามารถสัมผัสได้ว่าเราสามารถมอบความสุขให้กับตัวเราเองได้เต็มร้อยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวโสดชาวราศีสิงห์ ต่อกันที่คนมีคู่กันเลยดีกว่านะคะ ราศีสิงห์ 1-15 ตุลาคมนี้ สถานการณ์คนมีคู่ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายเนาะ ให้ขอดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณหน่อยสิ ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคนมีคู่นะคะ อัศวินถือดาบ มีความใจร้อนอยู่เลยนะ ช่วงนี้มีการสังสรรค์ปาร์ตี้บ่อยไหมเนี่ย นะคะ หรือว่าจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้ มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะคะ พบปะเพื่อนฝูงครอบครัวสังคมนะคะ คนที่ห่างไกลกันมานานแล้วยังมีการเดินทางวนกลับมาเจอกัน ช่วงนี้มีการสังสรรค์งานเลี้ยงเฉลิมฉลองปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลากับตัวเอง อาจจะต้องให้เวลากับความรัก อาจจะต้องให้เวลากับสังคมของเราด้วยละกันเนาะ คนใกล้ตัวนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์กับคนรัก คนมีคู่ทั้งหลายคนที่อยู่ด้วยกันน่ะนะคะ ยังดูไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะ ยังใจร้อน ยังโฟกัสแต่ตัวเองเป็นหลักนะคะ ต่างฝ่ายต่างให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก เพื่อนฝูงกับตัวเองเป็นหลักนะคะ ยังไม่ได้เดินมาอยู่ตรงกลางของกันและกันเลย เกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะคะ ช่วงนี้คำพูดคำจากันหรือว่าการพูดการจากันเนี่ย เล็กๆน้อยๆก็มีน้อยอกน้อยใจกันนะคะ มีทะเลาะมีขัดแย้งกัน คนนึงก็รู้สึกใจร้อน อีกคนนึงก็น้อยใจเก่งนะ ชาว คนที่มีคู่ทั้งหลายในช่วงนี้นะคะ ถ้ายิ่งมีการเดินทางไปไหนมาไหนร่วมกันเนี่ย ช่วงนี้มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนะ ถ้าไปไหนร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะ อย่าไปทะเลาะกันบนรถบนลาละกันนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไม่ปลอดภัยเอานะ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลาย เรื่องราวเก่าๆนะคะ ปัญหาเดิมๆเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าคุณจะเคลียร์ปัญหานั้นอย่างลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ ดูตอนนี้คุณเองไม่ได้ซีเรียสและต่างฝ่ายต่างกลับมาซีเรียสในเรื่องของภาระหน้าที่การเงินนะคะ เริ่มคุยกันเรื่องของความมั่นคงกันและว่าอยากจะมีอยากจะสร้างอะไรเกิดขึ้น หรือว่าหนี้สินอะไรที่มีเนี่ย เราจะเคลียร์จากตรงไหนได้ดีนะคะ เริ่มหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็น เริ่มคุยกันมากขึ้น เริ่มคุยกันในเรื่องที่มันมีเหตุผลมากขึ้นน่ะ มันเลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นว่าดึงเรื่องราวต่างๆขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกันบ้าง คุณก็โฟกัสแต่ตัวคุณ เราก็โฟกัสแต่ตัวเรา มีการสังสรรค์เข้ามา ทุกๆครั้งที่มีการสังสรรค์ที่มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น ก็จะมีการทะเลาะกันขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะคุยเรื่องเงินเรื่องอะไรกันไปเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่ ถ้าจะหันหน้ามาคุยกันเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ เราเองอาจจะต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง เข้าใจความรู้สึกของคนรักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนาะ แต่ในช่วงนี้ก็ต้องบอกแหละว่าคนรักของคุณค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกับคุณนะ เขาค่อนข้างที่จะใจเย็นกับเรานะคะ ไม่ว่าเราจะอยากได้อะไร ไม่ว่าเราต้องการอะไร ดูคนรักของคุณหรือว่าตัวคุณเองเนี่ย พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะสนับสนุนในทุกๆเรื่องนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอมีปัญหาจริงๆเกิดขึ้น ในเรื่องราวระหว่างคุณสองคนนะคะ คุณก็พร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆนะ ยังมีบางครั้งนะคะ อาการน้อยอกน้อยใจกันยังค่อนข้างเยอะนะ ช่วงนี้บางคนก็ยังแบบมีการทบทวนเลยนะ ว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปหรือจะเลิกบางทีในเรื่องนี้นะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ลองมองย้อนกลับไปในอดีตแล้วกันเนาะ เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างมีความรับผิดชอบซึ่งกันและกันค่อนข้างดี เราเองเราก็เคยช่วยเหลือแฟนหรือว่าคนรักของเรา คนรักก็เคยช่วยเหลือเรามาก่อน เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะ ปัญหาขัดแย้งอะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณเองนะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เถียงไม่ค่อยขึ้นด้วยนะคะ มีปัญหาอะไรยอมได้ก็ยอมแล้วกันนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ มันอาจจะยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาวราศีสิงห์ทั้งหลายแต่ก็จะเน้นกัน การคุยกันในเรื่องของเหตุผลเป็นหลักเนาะ โอเคค่ะ สำหรับมีคู่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อด้วยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีสิงห์ 1-15 ตุลาคมนี้ความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ให้ขอดูพลังงานหลักนะคะพลังงานหลักพลังงานหลักพลังงานรวมสถานการณ์ปัจจุบันของท่านหน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในช่วงนี้ The World ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังเป็น The World อยู่เลยนะคะยังดูมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะนะตัวคุณเองยังมีความสุขกับการเป็นแบบนี้ยังมีความสุขกับการเป็นเหมือนจะโสดด้วยในขณะเดียวกันเนาะยังเจ็บกับเรื่องราวเดิมๆอยู่เลยนะถ้าถามหาความชัดเจนในช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะยังดูอีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจหรือว่าตัวคุณเองนะคะที่ยังอึดอัดใจที่ยังไม่กล้าที่จะเลือกที่จะตัดสินใจที่มันชัดเจนในช่วงนี้เนาะดูเหมือนกับเราเองเนี่ยไปรับรู้ปัญหาอะไรบางอย่างของเขามันก็เลยเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่กล้าที่จะชัดเจนด้วยแหละนะคะถามว่ามีความสุขดีไหมช่วงนี้มีความสุขดีนะเอาจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเครียดไม่ได้มีอะไรที่ซีเรียสนะคะคนที่คุณกำลังคุยอยู่คนที่คุณกำลังดีลอยู่นั้นเขาเองก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณเป็นพิเศษนะชาวราศีสิงห์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณไฮมองว่าอาจจะเป็นตัวเราหรือเปล่าที่ยังไม่กล้าที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะยังเป็นช่วงที่เรายังมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค่อนข้างสูงมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะแล้วก็รู้สึกยังไม่อยากผูกมัดอยากเป็นตัวของตัวเองอยู่แบบนี้เหมือนกับเรารู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดมันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นน่ะเราเองก็จะขาดความมั่นใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มแฮปปี้กับสถานะที่มันเป็นอยู่นะคะใครที่มี plan กันเอาไว้นะว่าจะแต่งงานกันนะมีเกณฑ์ค่อนข้างสมหวังนะคะที่จะแต่งงานระมัดระวังนิดนึงนะช่วงนี้คนที่คุณกำลังคุยเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นนะคะหรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มคุยกันใหม่เพิ่งเริ่มต้นคุยกันอาจจะต้องเจอกับรักที่มีเจ้าของแล้วหรือความสัมพันธ์ซับซ้อนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเจอกับเรื่องราวของรักสามเศร้าเกิดขึ้นระมัดระวังด้วยละกันนะคะตอนนี้ดูเหมือนคุณเองเนี่ยแบกรับความรู้สึกอยู่คนเดียวจังเลยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณดิวอยู่ในตอนนี้นั้นเขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอ่านเกมไม่ออกเลยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบางครั้งก็รู้สึกดีบางครั้งก็รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตนของเราไม่ต้องการที่จะชัดเจนเหมือนเขามาพักใจกับเราอารมณ์นั้นก็มีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยแหละมันก็มีความสุขดีแต่มันเป็นการกระทำของคนที่คุณกำลังคุยอยู่นั้นที่เหมือนจะดีที่เหมือนจะชัดเจนนะคะในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ในขณะเดียวกันเราก็กลัวความชัดเจนในครั้งนี้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นลองเปิดใจไปเลยนะคะถ้าเขาจะขอคุณคบในช่วง 1-15 ตุลาคมนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าเสียหายเนาะดูเหมือนกับเขาเองก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะไม่ได้มีอะไรแย่มากนักนะเพราะฉะนั้นลองเปิดใจคุยเปิดใจคบนะคะเปิดใจดูกันไปก่อนมีปัญหาบ้างแหละแต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้เขาพร้อมที่จะจริงจังจริงใจกับคุณนะคะใครที่รอการแต่งงานอยู่มีโอกาสนะระวังนิดนึงนะคะใครที่ยังไม่พร้อมมีบุตรเพราะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงที่จะมีบุตรเกิดขึ้นนะคะนะสำหรับชาวความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ชาวราศีสิงห์ก็อารมณ์ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ให้ขอจบการทำนายนะคะ แต่เพียงเท่านี้ละกัน ถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์ค่ะ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮด้วยแล้วกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวจะละเอียดและก็แม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณค่ะ